เมสซี่ของขึ้นนะครับลิโอเนล เมสซี่กองหน้ากัปตันทีมชาติอาร์เจนตินาครับออกโรงจวกมานูเอล อูกาเต้นะครับกองกลางทีมชาติอุรุกวัยหลังแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมหลังเกมที่อาร์เจนติน่าเจอกับอุรุกวัยนะครับหลังอาร์เจนติน่าเกมนั้นต้องบอกว่าแพ้คาบ้านไปถึง สองศูนย์ นะครับแต่ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้นนะครับปัญหามันอยู่ตรงที่ก่อนที่เพื่อนๆจะไปดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้เลยนะครับเกมที่อาร์เจนติน่าเจอกับอุรุกวัยนะครับต้องบอกว่าเกมนี้เต็มไปด้วยความตึงเครียดนะครับโดยเฉพาะในครึ่งแรกระหว่างมานูเอล อูกาเต้เจอกับเดปอนะครับต้องบอกว่าคู่นี้ปะทะกันอย่างดุเดือดตลอดทั้งเกมนะครับแถมมีช่วงหนึ่งอูกาเต้พูดใส่เดปอนะครับว่าแกมันก็แค่ลูกกระจอกของเมสซี่แหมโหคำพูดนี้ในใจเดปอคงคิดว่ามัน กูมันบอดี้การ์ดเว้ยนะครับแต่ไม่ได้นะพูดอย่างนี้เดปอของขึ้นนะครับจนเป็นสาเหตุให้ทั้งสองฝ่ายระเบิดอารมณ์ใส่กันอย่างหนักเลยก็ว่าได้นะครับโดยเกมนั้นอาร์เจนแพ้คาบ้านไปถึง สองศูนย์ ครับหลังจากที่จบเกมกัปตันทีมชาติอย่างเดอะคิงลิโอเนล เมสซี่นะครับมีหรือจะปล่อยไปง่ายๆนะครับ โดยออกโรงปกป้องเดโปน้องรักนะครับว่าผมไม่อยากจะพูดในสิ่งที่ผมคิดนะแต่เด็กหนุ่มคนนั้นคงพูดถึงมานูเอล อูกาเต้ครับจำเป็นต้องเรียนรู้พวกเขาเป็นทีมที่ดีแต่พวกเขาจำเป็นต้องเรียนรู้จากผู้เล่นรุ่นใหญ่ถึงวิธีการเคารพผู้อื่น เบาๆแต่เจ็บเหมือนกันนะเกมเหล่านี้มีความตึงเครียดเสมอแต่ควรเคารพซึ่งกันและกันดังนั้นพวกเขาต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ซะหน่อยแม่นี่แค่พูดเบาๆนะครับยังไม่ได้โมโหนะถ้าต้องบอกว่าเกมเดือดกว่านี้หรือพูดใส่เมสซี่แล้วก็คงเป็นเหมือนเกมที่อาเจนเจอกับเนเธอร์แลนด์แน่นอนนะครับเมื่อบอลโลกผ่านมาต้องบอกว่าโอ้โหเมสซี่เกมนั้นดุเดือดเป็นอย่างมากครับเราก็รู้ดีกันอยู่แล้วนะว่าใครกล้ามาแหยมกับคนในทีมอาร์เจนติน่านะครับเมสซี่จะออกโรงปกป้องเสมอนะครับก็สำหรับเพื่อนๆที่มีความคิดเห็นยังไงนะครับสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้เลยนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ